ครับ มะโหนกนขกครับตอนนี้อยู่บนหอแก้วครับ อันนี้คือ จุดชมวิวของจังหวัดมุกดาหาร เราอยู่สูง7ชั้นครับ นี่เป็นวิวของเมืองมุกดาหารทั้งหมดนะครับ ยังเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะมีป่ามีเขาภูเขามีป่านะฮะ สมัยก่อนก็เป็นอำเภอหนึ่งของ จังหวัดนครพนมครับตรงนี้เป็นจังหวัด เต็มตัว นั่นคือแม่น้ำโขงครับ เห็นฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งแม่น้ำโขงนะฮะ เห็นถนนไหมถนนของเมืองมุกดาหาร นี่ในตัวเมืองนะครับเนี่ยที่ผมยืนอยู่ นี่มีกล้องชมวิว ค่าชม30 บาทครับขึ้นมา ที่หอชมวิว ครับสูงครับเป็นเขาเรียกว่าหอแก้วฮะ เราจะดู360องศาเลย มุกดาหารนี่เป็น ฝั่งไทยฮะฝั่งนู้นก็เป็นสุวรรณเขต ของประเทศลาวครับ เป็นบ้านพี่เมืองน้องครับ นี่คือเมืองมุกดาหารนะฮะ นู่นก็คือฝั่งลาว ผมพาดู ในหอแก้วกันนะรอบๆดู จักรยาน จุดหมายเดี๋ยวผมพาไปที่ อำเภอหนองสูงฮะ อำเภอหนองสูงก็เป็น สมัยก่อนเป็นเมืองฮะเป็นเมือง ที่ใหญ่มาก ชาวภูไทยเขา ย้ายมาจากฝั่งซ้ายฮะ มาจากสุวรรณเขตก็มาอยู่นี่ สร้างเมืองกันมา ประวัติศาสตร์ฮะมันสัมพันธ์อะไรกับตระกูลผมด้วยเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยมีภูเขาครับเนี่ยภูเขา ก็คือหอนี่เป็นหอดูได้360องศารอบเมือง มุกดาหารนะฮะ จะเห็นว่ามีป่ามีเขาเยอะแยะ นี่ในตัวเมืองนะเนี่ย มาบรรจบแม่น้ำโขงทีนึง
ข้างบนมีอะไร
มาเจอนักท่องเที่ยวหน้าคุ้นๆเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ เมืองประวัติศาสตร์ ดีนะ เดี๋ยวดู นี่แม่น้ำโขงนะฮะ ใครว่างก็มาเที่ยวฮะเมืองไทยฮะเงินทองไม่รั่วไหลออกนอกประเทศครับ แนะนำจังหวัดมุกดาหารนะเป็นเมืองประวัติศาสตร์เมืองหนึ่งฮะ ไปเที่ยวไหว้พระธาตุพนมก็ได้ฮะ ปีหน้าก็เข้า AEC ฮะเราคงเดินทางไปมาหาสู่กัน โอเคครับหอมปากหอมคอครับมะโหนก นขกเดี๋ยวพาไปดูชั้นล่างครับ